สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ในศูนย์พระของใหญ่ชินบัญชร ที่เป็นศูนย์พระที่โชว์พระสมเด็จมากที่สุดนะครับ ที่เห็นนี่ท่านจะเห็น หุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาส สมเด็จโตหลวงปู่ทวด และหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็นพระพุทธ พระสงฆ์ที่ใหญ่ชินบัญชร มีความเคารพมากเป็นพิเศษนะครับ วันนี้ช่อง MUTELU จะพามามู พระ หลวงพ่อปานขี่ไก่
สวัสดีครับผม ใหญ่ชินนบัญชรนะครับวันนี้เราจะพามาชมหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับยุค
นี่นะครับ วันนี้เราจะมาดูพระ หลวงพ่อปานในราคาที่จับต้องได้ของใหญ่ชินบัญชรนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำ FC คือการขึ้นกล้องกำลังขยายขนาดสูง เพื่อที่จะดูว่าแท้จริงหรือไม่ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงพระชุดนี้นะครับ พระหลวงพ่อปาน ขี่เม่นขี่ครุฑขี่ไก่ นี่นะครับ พระของใหญ่ชินบัญชร แม้จะแบ่งปันในราคาหลักพันราคาที่จับต้องได้นะครับแต่ใหญ่ชินบัญชรบอกว่า ต้องพันเท่า ถึงค่อยซื้อหากันนะครับเพราะว่าการซื้อหาพระเดี๋ยวนี้นะครับ คือต่างคนต่างต้มกันนะครับ แท้ทุกคนนะครับพระแท้ทุกสมาคมแท้ทุกชมรมนะครับ แต่แท้มาตรฐานใครมาตรฐานมันนะครับแต่ถ้าแท้ทางช่องแท้ทาง ช่องของผมนะครับจะต้อง ขึ้นกล้องพิสูจน์ได้นะครับเดี๋ยวเราจะคุยกับใหญ่ชินบัญชรกันนะครับ สวัสดีครับพี่ใหญ่เฮ้ยตรุษจีนเหรอ
เอาใจพี่น็อต
ฮะ
กองฉลากพัด
พรุ่งนี้เรามีนัดกัน
เอ้ยไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
เขาจะไปดอนเมืองหรือเขาจะมาราชบุรีกันแน่
ต้องมาราชบุรีดิต้องหลายชุดนะ
แน่ <laughs> นี่นะเป็นคอพี่ใหญ่เล่นหวยเยอะไหมถามตรง
ผมคนเล่นหวย
เป็นคนเล่นหวย
ครับคนเล่นหวย
เป็นคนชอบเสี่ยงโชค
ใช่
แต่เสี่ยงโชคก็หวยรัฐบาลนะครับ
ครับ
กรณีรัฐบาลไม่ได้
ใต้ดิน
เราก็ไปหาซื้อใต้ดิน
ก็คือหาเลขไม่ได้ ประมาณนี้
หาเลขไม่ได้
ก็เลยเอาใจนิดหนึ่งเพิ่งมาถึงวันนี้ก็เลยใส่ซะหน่อยเอาเลิกเอาชัย
นี่นะผมให้ความรู้นิดนึงนะครับ การพกโพยหวยใต้ดิน ไม่ผิดกฎหมายนะครับ เวลาคุณโดนตำรวจจับเรื่องโพยหวยนะครับ ไม่ผิดกฎหมายเหมือนกับเราคนพกไพ่ พกลูกไฮโล ไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่จะผิดกฎหมายเมื่อ
เรา
เราเล่นเขย่ากันมีคนเล่นมีเงิน มีผู้เล่นผู้แทงและผู้จ่ายตังค์ เราเล่นหวยพกโพยนะครับเขาต้องไปหาผู้เล่นคุณเขียนตัวละล้านคูณล้านไปเลยครับในกระเป๋าดูดิตำรวจมันจะกล้าจับไหม <laughs> ฮะนี่โหตำรวจถูกตรงๆเลยล้านคูณล้านเนี่ยเจ้ามือหายไปตามหาเจ้ามือให้หน่อยโอเค พี่ใหญ่ โครงการเอาพูดถึงงานประกวดพระก่อนที่จะเริ่ม
งานประกวดของเรานะครับจะเกิดขึ้นนะครับก็ประมาณนะครับเดือนหน้าที่จะถึงแล้วนะครับก็คือ
ไม่ใช่ประมาณเดือนหน้าเลย
ก็เดือนหน้านี้แหละแต่ว่ามันจะอยู่ปลายหน่อยนะครับก็คือวันอาทิตย์ที่8กันยายน2568เราเจอกันที่บริษัทไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครนะครับ
พร้อมทุกอย่าง
ตอนนี้มีความพร้อมของเราเนี่ย 90% เรียบร้อยแล้วก็คือ1สถานที่นะครับแล้วก็พระที่เตรียมไปกรรมการนะครับอาหารการกินเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างนะครับเบ็ดเสร็จเหลือแต่
กรรมการ
10% นี่คือเจอกันหน้างานอย่างเดียว
กรรมการเราคัดเลือกกรรมการที่เป็นที่ยอมรับของทุกคนนะครับอาจารย์สุเทพ
ครับ ครับ
อาจารย์บอย
ครับ
พี่อ้วน
ครับ
และใครครับ
ท่านด็อกเตอร์นะครับ
ครับ
ก็คือเรา ยืนกรรมการชุดเดิม
ครับ
นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมขึ้นมา2ท่านก็คืออาจารย์จงกับครูชานะครับ
ครูชาสุพิษณุโลก
ครับก็จะเดินทางมาเสริมทัพกันนะครับเดี๋ยวจะฟันธงเกี่ยวกับเรื่องการนั่งประจำโต๊ะอีกทีหนึ่งนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็คือเราต้องมีกรรมการ
ครับผม
support คือ spare ไว้2ท่านเพื่อป้องกันหนึ่งอาจจะ พระเยอะนะครับถ้าพระน้อยก็ไม่เป็นไรแต่พระเยอะนะครับก็ต้องเปิดโต๊ะเสริมเข้ามานะครับก็เป็นโต๊ะเสริมนะครับ
ในงานประกวดนะครับพี่ใหญ่มีกล้องพันเท่าโดยอาจารย์อ้วน
ครับ
คอยตรวจสอบให้ดู
ใช่ครับ
แล้วก็พี่วิสูตรตาเทพ
แล้วก็ ใช่มีเครื่องอีกตัวหนึ่งก็คือเอาไว้ตรวจพระนะ
มวลสาร
ก็ถือว่าใครที่ ไม่แน่ใจว่าพระตัวเองแท้หรือไม่แนะนำว่าไม่ต้องถามกรรมการเลยไปที่อาจารย์วิสุทธ์เลย
สองคนเนี่ย
จบเลย อาจารย์วิสุทธ์กับ อาจารย์อ้วนนะครับแล้วจบเลยนะครับเราจะได้ป้องกันเรื่องว่าหนึ่งพระเก๊แท้เทียมนะครับเราไม่อยากให้เกิดปัญหาคือถ้าคุณไม่มั่นใจคุณไปตรวจนะครับแต่ถ้าคุณมั่นใจคุณมาได้เลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาว่าเก๊แท้เทียมที่หลังนะครับอยากให้จบ
อย่าง ขึ้นกล้องพระขึ้นกล้องพันเอ็กของอาจารย์อ้วนพระทอง
ก็จะรู้เลยว่าถึงไม่ถึงอันนี้ฟรีฟรีแน่นอน
พี่ก็ไม่เสียตังค์ไม่เสียตังค์ แต่ของพี่วิสุทธ์นี่องค์ละ100
ก็เป็นการให้บริการกันนะครับ
เพราะ เครื่องเขาคือมาซื้อมาเป็นล้าน
ใช่เพราะว่ายุคคือผมนะผมพูดตรงๆนะ คือใครที่จะเช่าพระผมอ้างอิงจากเครื่องตัวนี้นะครับแต่ใครจะไปตรวจเครื่องตัวไหนผมไม่รู้ ผมยึดเครื่องตัวนี้เป็นหลักย้ำนะครับว่าผมเลือกอาจารย์วิสุทธ์เป็นหลัก
และ แท้สายวิทยาศาสตร์นะครับแล้วแต่คุณจะเชื่อสถาบันไหน
ถ้าคุณเชื่อสมมติเชื่อห้างก็คุณก็อยู่กับห้างเชื่อกล้องตัวนี้ก็โอเคตัวนี้เชื่อกล้องออริเบนอะไรพวกเนี้ยก็ไปชุดหนึ่ง
ครับ
หรือคนใดคนหนึ่งที่คุณนับถือก็แล้วแต่คุณแต่ผมยึดตามที่ว่าหนึ่งของผมแล้วก็เครื่องอาจารย์วิสุทธ์แบบนี้
เดี๋ยว เป็นอย่างนี้ แท้ของใหญ่เป็นแบบนี้
ถ้าใครจะเอาแบบผมเช่าแบบนี้มาเช่าได้เลยแต่ถ้าบอกว่าอ้างกับนายกนายคอคุณไปเลยไปเช่าคนนั้นเลยจบแล้วไม่ต้องทะเลาะกับผมนะครับ
แล้วก็อย่าเอาพระคนอื่นมาถามใหญ่ แล้วอย่าเอาพระใหญ่ไปถามคนอื่น
ครับ
เขาตีเก๊แน่นอน
เพราะว่ามันเป็นการแบ่งกลุ่มกันไปแล้วนะปัจจุบันนะครับไม่ต้องมาสายวิทย์ยังทะเลาะกันเลยนะครับ
เออ
สมาคมไม่ต้องพูดถึงนะครับเขาไม่เล่นกับเราเราก็ไม่เล่นกับเขานะครับเราเล่นในสายวิทย์ของเราวิทย์ของเราคือตรวจสอบได้อย่างนี้เอา
พิสูจน์ได้
อย่างนี้เอาแน่นอน
ที่องค์แท้ระดับชาติ แท้ตลอดชาติ
เนี่ย
ชาติหน้าเกิดมาก็ตรวจเจอแบบนี้แหละ
แล้วของผมข้อดีก็คือผมทำเกี่ยวกับตอนนี้คือ ใบ cer ของผมเนี่ยผมจาก A4 เนี่ยผมไม่ได้ทำแล้วหลังจาก2ครั้งนะครับเป็น smart card ไปแล้ว
ครับ
smart card เนี่ยครับสามารถตรวจสอบได้ในกรณีที่1มีการผิดพลาดเราแก้ด้วยระบบคอมนะครับปัจจุบันนะครับยังใช้วิธีการเดิมนะครับก็คือเดี๋ยววันหน้าจะทำมาให้ใหม่แต่ของเราไม่ใช่ การ์ดถ้าถูกใบแรกพระด้านหน้าอย่างหลังอย่างเราแก้ในคอมเลย
เสร็จเลย
คุณอยู่ที่บ้านก็โอเคแท้เลยนี่คือข้อดีของ smart card smart card ไม่ได้ออกให้เดือนนึงมาถึงปุ๊บอาจารย์ครับผมมา cer ผมไม่ทำให้นะครับ คุณ cer 400คุณเพิ่มเงิน300คุณมาหาผมและคุณพระของคุณจะอยู่ในระบบของผมด้วยนะครับก็คืออีบุ๊ก
ครับ
คุณสามารถเปิดช่องทางการขายโดยที่ว่าคุณรับโทรศัพท์
เนี่ยโอเค
ง่ายที่สุด
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องพระหลวงพ่อปาน
ครับ
วัดบางนมโคพี่ใหญ่ของพี่ใหญ่แบ่งออกเป็น3ยุคเหรอ
ของผมเนี่ยวันนี้ได้เปรียบตรงที่ว่าหนึ่งเราทำการบ้านมาดีลักษณะว่าหนึ่งทำไมเราถึงต้องแยกยุคนะครับบางคนเนี่ยยังไม่รู้เลยครับว่าหลวงพ่อปานคือหลวงพ่อปาน
ครับ ครับ
แยกเนื้อไม่ออกนะครับการที่จะแยกเนื้อออกนั้นก็คือคุณต้องดูว่าคำว่าหม้อเก่าหม้อกลางหม้อใหม่ นะครับหม้อเก่าคือยุคต้น หม้อกลางคือเนื้อหาก็จะผิดเพี้ยนไปนิดหนึ่งแต่ยุคสุดท้ายของหลวงปู่นะครับผิวเนื้อดินนั้น ปัจจุบันดินนั้นถูกขุดจนอะไรจนพังทลายแล้วก็ได้แต่รอบข้างมาพระก็เลยมีเนื้ออ่อนลงมานะครับคืออาจจะเป็นแบบเนื้อออกละเอียดนะครับกึ่งหยาบนะครับให้มองอย่างนี้แต่เนื้อเขาเนี่ยเวลาดูเนี่ยผิวเขาจะแตกต่างกันมากนะครับให้ดูว่าคำว่าสีสีเข้มสีจางสีอ่อนให้ดูตรงนี้แค่นี้เป็นจุดตายแล้วนะครับต้นพิมพ์ไม่ต้องสนใจจะเป็นพิมพ์ไม่ว่าจะมันมีทั้งหมด20กว่าพิมพ์นะครับผมก็จะแยกออกเป็น3กลุ่มกลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มหนึ่งนะครับยุคต้นหม้อเก่าเราจะออกให้กับ FC ครูอาจารย์เนี่ยองค์ละ 3,000 นะครับยุคกลางก็เหลือ 2,000 ส่วนยุคปลายเป็นยุคสุดท้ายที่บอกว่ากำลังทรัพย์น้อยองค์ละ 1,000 ได้ไหม
3ราคา
ครับก็คือเราจะแบ่งได้แต่คุณจะต้อง คุยมาก่อนว่าตกลงแล้วคุณอยากได้ยุคไหนระหว่าง 1,000 2,000 3,000 ก็คือแบ่งยุคก็แหละนะก็ลองพิจารณาดูว่ากำลังของคุณไม่เท่ากัน
เฮ้ ยพี่ใหญ่องค์นี้พิเศษตรงไหนทำไมมีตาปั๊ม
มันมีโค้ดโค้ดที่ตาปั๊มลงไปนะครับ
ฮะ
ไม่มีแล้วมันมีโค้ดกับไม่มีโค้ดนะครับ
ไม่ อันนี้มีโค้ดเหรอมีโค้ดมีองค์เดียว
มี ก็คือจริงๆแล้วมีมากกว่านี้ ไม่พอโต๊ะไม่พอวาง จริงก็อยากจะวางให้แบบเต็มสูบเหมือนที่เราเคยทำ YouTube กันมาก่อนว่าเต็มโต๊ะโต๊ะแอนกันนะเอาแค่พอขอมปากขอมคอดีกว่า
เขาแอนแหละ เดี๋ยวเราจะคุยตั้งแต่ยุคโต๊ะยุคปลายยุคต้นยุคกลาง
ครับ
เราเอายุคต้นก่อนยุคต้นที่คนคุ้นเคยกับเนื้อนะครับเดี๋ยวเราจะคุย
เพราะส่วนใหญ่คนก็จะเอาแต่ยุคต้นนะครับ
ครับผม
ยุคกลางยุคปลายแต่ถ้าคนแยกไม่ออกมองแต่พิมพ์ก็เลยแยกไม่ออกนะสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเก็บยุคไหนไปนะครับก็เราก็จะแยกยุคให้ดีกว่านะครับ
ครับ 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 เดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องส่องให้ดูนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับยุคต้นนะครับให้ดูยุคต้นก่อนเขาใช้วิธีการเผา3วัน3คืนนะครับแล้วก็จะได้เนื้อใน ลักษณะแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆเลยนะครับนี่เลยนะครับเนื้อของเขานะมันเป็นเนื้อเฉพาะนะครับ คือการปลอมแปลงเนี่ยนะครับปลอมแปลงได้ไหมปลอมแปลงได้แต่เขาใช้ดินธรรมดาเดี๋ยวนี้เขาใช้เครื่องตรวจดินแล้วนะครับคุณจะโกหกไม่ได้คุณไปเอาดินอยุธยามาคุณเอาดินสุโขทัยมาคุณเอาดินพิษณุโลกมาเขารู้ธาตุนะครับเพราะฉะนั้นหลอกกันไม่ได้ครับหรือเราจะไปแหกตาเขาไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้ เขามีการตรวจแบบเขาเรียกอะไรธรณีวิทยาเนาะเกี่ยวกับเนื้อดินนะครับเพราะฉะนั้นดินที่แพงที่สุดคือดินในประเทศไทยนะครับและดินที่มีราคาแพงที่สุดคือดินอะไรครับดินลำพูน <laughs> เป็นพระรอดแพงที่สุดนะครับรองลงมาก็เป็นพวกนางพญาซุ้มกอนะครับไล่ลงมาจนถึงของสุพรรณนะครับก็คือเป็นดินเฉพาะนะครับจนเป็นที่รู้จักกันในเรื่องของเบญจภาคีนะครับวันนี้นะครับเราจะให้ดูเรื่องของหลวงพ่อปานนะครับอาจจะเร็วขึ้นและเร็วไวขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับ ทักษะต่างๆที่เราจะพูดแล้วเราจะย่อจะไม่พูดหมดถ้าพูดหมดนะครับวันนี้พูดทั้งวันเรื่องเดียวก็ไม่จบนะครับเอาคร่าวๆเอาแค่พอหอมปากหอมคอหลวงพ่อปานมีทั้งหมดมีกี่พิมพ์ครับ27พิมพ์ขึ้นนะครับแต่ละพิมพ์ที่เรานำเสนอก็จะมีหลักๆก็คือ1ไก่หางพวงนะครับ2ก็คือพญาครุฑนะเขาคุดใหญ่คุดเล็กไก่3เส้น5เส้นนะครับหรือไก่หางพวงก็คือจะมีแยกกันไปขี่นกขี่ปลาขี่เม่น เป็นปลามังกรคือมันจะมีหลายพิมพ์นะครับแต่พิมพ์หลักๆที่ผมจะพูดถึงนะครับก็ผมให้น้ำหนักไปที่พิมพ์ไก่ก่อนนะครับจะเป็นกี่เส้นก็แล้วแต่นะครับส่วนครุฑนะครับก็จะเป็นกี่ครุฑมันจะเยอะมาก เอาเป็นจารณัยเป็นเนื้อดีกว่าอย่าเพิ่งไปมองว่าพิมพ์ถ้าพิมพ์เดี๋ยวงงนะครับเพราะว่ามีไก่เล็กไก่ใหญ่อีกนะครับเยอะมากนะครับไก่ยกขายยังมีเลยนะครับเพราะฉะนั้น เอาคร่าวๆนะครับอ้าวเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อนะครับเนื้อหลวงพ่อปานถ้ามีการเผาเกิดขึ้นนะครับส่วนใหญ่จะมีลักษณะเหมือนลานะครับลา เพราะว่าหนึ่งการเผานะครับไอ้ส่วนที่เป็นเม็ดเนี่ยนะครับเขาล่อน เอาแต่เกล็ดออกไปแล้วบางองค์ยังเป็นหยาบอยู่นะครับก็จะมีการหลุดร่อนไปบ้างนะครับพิมพ์ทรงนะครับเขาเรียกว่า พิมพ์ตรงนี้นะครับเขาจะมีเอกลักษณ์ของไก่ก่อนนะครับผมชี้เป้าไปที่ไก่ก่อนนะครับท่านเวลาท่านดูนะครับหนึ่งนะครับเวลาดูนะครับก็เราจะเห็นเรื่องของหงอนไก่เม็ดตาไก่ปากตรงนี้จะมีแฉกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไอเป็นพิมพ์นิยมแยกพิมพ์นิยมอีกนะเขาเรียกพิมพ์ เล็บจิกนะครับเล็บจิกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับจะมีรอยจิกนะครับตรงนี้จะมีรอยจิกนะครับบางองค์ไม่มีรอยจิกรอยจิกเกิดจากการนะครับสะเก็ดอะไรบางอย่างเนี่ยหล่นลงไปเลยเรียกกันว่าพิมพ์เล็บจิกนะครับเป็นรอยกดนะครับบางองค์ชัดบางองค์ไม่ชัด นะครับแต่ไม่ต้องไปใส่ใจว่าเขาเรียกจุดใจตังสำหรับเราไม่มีจุดใจตังมีแต่ว่าพระแท้ทันถึงจะซื้อนะเขาเรียกใจตังจริงนะครับนี่แล้ววิธีดูการไก่นะครับบางตัวนะครับบางตัวที่พิมพ์ชัดๆนะครับ คือมันจะเป็นขึ้นเป็นเดือยไก่เลยนะครับจะเป็นเดือยไก่ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็เป็นรูปตีนไก่นะครับมันจะมีเอกลักษณ์ในการดูนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูสักสองพิมพ์หลักๆสำหรับพิมพ์ไก่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเลือกออกมานะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเอาพิมพ์ไม่สวยขึ้นไปเนี่ยมันไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบนั่นเลย นะครับนี่บางดินบางอย่างเนี่ยนี่คือห่างนะหางพวงนะนี่คือหางพวงนะครับหางพวงดินนะครับสังเกตดีๆดินเขาเนี่ยค่อนข้างจะหยาบเห็นไหมจะมีพวกกรวดทรายเนี่ยอยู่เห็นไหมเนี่ยนะเนี่ยเวลาถ้าเผาสามวันสามคืนถ้าวิธีการเผาไม่ดีแตกระเบิดเลยนะครับก็เป็นข้อเสียหายเรื่องของว่าพระจะไม่สมบูรณ์นะครับเอาแท้ทันถึงนะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะลากมานี่เลยครับมาลากมาดูที่หนึ่งตาไก่กับงอนไก่เลย นี่นะครับเห็นไหม เม็ดตาไก่งอนไก่แล้วก็ปากไก่นี่ ตัวนี้จะเป็นปากนะครับแล้วก็ไอ้ที่ก็บอกว่าไอ้เม็ดโพไอ้กลมๆเนี่ยนะครับของหลวงพ่อเนี่ยก็คือจะเม็ดไอ้ตัวนี้จะเป็นเม็ดนะ เม็ดเนี่ยจะเม็ดไข่เม็ดมันจะไม่ติดกันนะถ้าเป็นของก๊อปปี้นะครับมันจะเป็นติดกันหมดเลย ก็คือเหมือนว่าเขาเอาไปถอดแล้วไม่ติดแล้วก็คือว่าไปแกะใหม่มันก็เลยเพี้ยนนะครับเพราะนั้นมันจะต้องเป็นเม็ดไข่เม็ดมันนะครับย้ำนะครับว่าต้องเป็นเม็ดไข่เม็ดใหม่อะไรอย่างนี้นะ แล้วส่วนเรื่องตัวองค์พระนะครับตัวองค์พระนี่ตัวองค์พระ นะจะต้องมีความคมชัดนะครับแล้วก็ต้อง ดินนี่สำคัญนะดินนี่สำคัญมากเลย นะดินนี่สำคัญมากนะครับการผนึกนะครับมีพวกแคลไซต์เกาะผนึกเหมือนกันนะครับต่อไปครับเดี๋ยวจะให้ดูพิมพ์หลักก็คือพิมพ์ขี้ครุฑนะครับที่ผมบอกว่าอันนี้เราคุยยุคต้นอย่างเดียวนะยังไม่เอายุคอื่นนะต่อไปจะเป็นครุฑนะครับครุฑที่ว่าเอาแบบจังๆเลยนะก็คือที่ว่าเป็นที่นิยมเลยนะครับเนื้อที่แพงที่สุดคือเนื้อพิกุลนะเนื้อสีเทานะครับแล้วก็รองมาเป็นเนื้อแดงอันนี้เขาเรียกกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สังเกตเนื้อพระก่อนนะครับดูองค์พระก่อนนะครับเนื้อจะหยาบนะครับเนื้อจะหยาบนะครับเนื้อไม่ละเอียดนะมันไม่เหมือนพระรอดนะพระรอดเป็นเนื้อละเอียดนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อหยาบเห็นไหมก็จะมีพวกแร่นะครับมีการผนึกนะครับมีการทับถมแน่นนะครับ ต่อไปครับเราจะให้ดูพญาครุฑเลยนี่นะครับเอานี่คือพญาครุฑนะครับนี่คือนี่ส่วนที่เป็นปีกนี่ปีกนะ นี่เป็นปีกเลยนะครับนี่คือปีกพญาครุฑนะมีความคมชัดนะครับมีความคมชัดนะครับถ้าเป็นพระถอดตื้นแน่นอนนะครับตื้นแน่นอนแล้วก็ไอ้พวกปลายพวกนี้จะไม่ชัดนะครับนี่ เป็นพญาครุฑนะครับนี่ปีกนี่ข้างหนึ่งอันนี้คือมือนะครับมือนะครับมือพญาครุฑนะ ก็จะมีเส้นสันเห็นไหมแต่ถ้าเป็นของทอดคอออกมาแล้วตอนนี้จะไม่มีแล้วก็คือจะเป็นรูปมือไปเลยนะครับเป็นของก๊อปนะครับอันนี้ต้องเป็นเราต้องแยกให้ออกนะครับแล้วก็ส่วนนี้อาจจะเป็นใบหน้าของพญาครุฑนะครับพญานาครุฑก็คือนะครับจะมีปากม้วมๆนะครับจะคล้ายๆเหมือนแบบปากแบบยืดออกมาเหมือนปากนกแก้วนะครับหูก็จะเป็นติดหูเป็นเรื่องของหูออกใบสีนะครับหูก็จะเฉียงหูพญาครุฑนะนี่คือหลักการนะครับเนื้อหาไม่ต้องพูดถึงครับความเข้มข้นนะครับของเนื้อพระอันนี้คือยุคต้นนะครับเดี๋ยวต่อไปเป็นยุคกลางนะเอายุคกลางให้ดูนะครับ ยุคกลางก็จะเนื้อหาก็จะไปขึ้นไปอีกนะครับนี่คือยุคกลางนะครับ เผา3 วัน 3 คืนเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม ถ้าดูลักษณะดีๆจะเนื้อจะคล้ายๆกับนางพญาพิษณุโลกเนื้อก็จะประมาณนี้เลยเพราะเนื้อใกล้เคียงกันมากนะครับเพราะดินเนี่ยนะครับจะอยู่ด้วยว่า1ช่วงแรกความละเอียดจะมากพอมายุคกลาง ความหยาบจะมาแล้วนะครับเม็ดจะเยอะขึ้นนะครับหรือไม่แน่อาจจะวัดนางพญาเนี่ยอาจจะมาเอาดินที่เดียวกันก็ได้ดูนี่นี่เห็นไหม เนื้อหาของนี่คือหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานเนี่ยเนื้อเขาเป็นเนื้อเฉพาะนะถ้าเป็นเนื้อที่ไม่ได้ขนาดนี้นะ เรียบร้อยไปแล้วและห้ามมีกลิ่นนะครับย้ำว่าห้ามมีกลิ่นพระเนื้อตระกูลนี้เป็นพระตระกูลดินเผามีกลิ่นไม่ได้เลยนะครับมีกลิ่นเก๊ทันทีนะครับมีกลิ่นเก๊ทันทีเพราะว่ายุค2-3 กว่าเนี่ยนะครับกลิ่นไม่มีนะครับไม่มีสารเคมีนะครับไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมพลิกดูหลังด้วย นะครับพลิกให้ดูหลังด้วยนะครับจะได้เห็นกัน หลายอนูนะครับนี่ ประมาณนี้เลยเห็นไหมนี่ เนื้อค่อนข้างจะหยาบหยาบมากนะเฉพาะยุคกลางเนี่ยเพราะว่ายุคแรกเนี่ยจะเป็นคล้ายๆร่อนความละเอียดจะได้พอมายุคกลางเนี่ยเริ่มเป็นเม็ดนะครับ ง่ายๆนะเดี๋ยวผมให้ดูยุคกลางเช่นเดิมนะครับก็จะเอาแบบโหดๆเลยนะครับ อันนี้เราคัดสรรมาเลยนะก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิมพ์ขี่ไก่คือมีทุกพิมพ์อ่ะหลักๆเลย7พิมพ์หลักก่อนนะครับนี่ครับนี่ครับเนื้อก็จะประมาณนี้เลย อันนี้จะออกโทนมันปูนะครับโทนมันปูเลยนะ นะ โทนมันปูเนี่ยนะครับมีเยอะนะครับตอนนี้นะครับ ดูเนื้อ ค่อนข้างจะบอกว่า มันปูจริงๆนะครับเข้มข้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราให้ดูพระท่านดูพระก่อนอย่าเพิ่งไปดูตำหนิหรือพิมพ์นะครับเนื้อเอาให้ได้เพราะว่าหลวงพ่อปานเนี่ยมีอายุเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นพระนะครับอย่าเพิ่งไปสันนิษฐานว่าเป็นยุคเดียวกันไม่ใช่นะครับคือวิธีการแยกเราแยกวิธีการเผาและเนื้อหยาบกับละเอียดมันจะแตกต่างกันนะครับอันนี้หลักๆเลยนะ เดี๋ยวต่อไปครับก็เราจะดันไปสู่นะครับหมวดอีกหมวดหนึ่งนั่นก็คือยุคสุดท้ายของหลวงพ่อปานนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากขี่ครุฑนะครับแล้วก็ ขี่ไก่นะครับ คร่าวๆนะจะได้เห็นกันว่า ยุคสุดท้ายของหลวงปู่เป็นยังไงเอาเริ่มจากไก่ก่อนนะครับ สีผิวเห็นไหม ความเข้มข้นของผิว ดูด้วยตาเปล่าได้นะครับแต่ พอเราเข้าขึ้นกล้อง 1000x นะครับความแตกต่างเนี่ยหนึ่งหยาบไหมหยาบแต่สีไม่เข้มข้นแต่เพียงแค่ว่าเรามองด้วยตาเปล่ามันแดงนะครับแต่เราขึ้นกล้องยิงแล้วไม่แดงนะครับ มันเหมือนเนื้อพิกุลน่ะนะคือความอ่อนของเนื้อจากแดงจะกลายเป็นพิกุลทันทีหรือเป็นสีเทานะครับอันนี้คือ บอกให้เป็นในๆนะครับวิธีการ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เป็นสีพิกุลลักษณะแบบนี้ยุคปลายหมดนั่นแสดงว่าแท้ทันถึงแต่เป็นยุคสุดท้ายของหลวงปู่นะครับอันนี้คือหลักการนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยนะครับจะได้เห็นนะครับพระมันเป็นผิวพิกุลจริงๆไม่แดงนะดูดิ เห็นไหมมันจะออกเทาๆเห็นไหมมันจะออกเทาๆนะครับไม่เทาเหมือนยุคต้นนะไม่เหมือนกันนะผิวต่างกันเยอะเลยเพราะฉะนั้นคนที่ได้ไปหรือกำลังจะศึกษาพระเนี่ยนะครับเอาไปแยกนะครับแนะนำว่าให้ซื้อ3ยุคคือ3องค์นะครับเราจะเริ่มต้นที่องค์ละ 1,000 บาทคือยุคสุดท้ายคืออย่างนี้นะครับยุคกลางนะครับความเข้มข้นแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับส่วนยุคแรกนะครับก็คือหม้อเก่านะครับหรือ พูดง่ายนะให้คุณเลือกเก็บอย่างละพิมพ์พอไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งหมดหรือจะชอบใครชอบมันอย่างนี้ดีกว่านะเดี๋ยวให้ดูขีคุดด้วยนะครับก็ ขีคุดเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะเอามาเทียบกันก่อนนะก่อนที่เราจะจบนะครับ ดูนะครับนี่คือขีคุดยุคปลายนะครับยุคปลายคุณดูอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะเอายุคต้นนะครับยุคต้นมาเปรียบเทียบให้นะครับจะได้เห็นไปพร้อมๆกันง่ายๆเลยนะ ง่ายๆคุณดูไว้นะอันนี้คือยุคปลายแล้วเดี๋ยวผมจะวางประกบกันนะครับแล้วก็สไลด์ให้ดูนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมขยับให้ดูนะครับ นี่ครับนี่นะครับความแตกต่างจะไม่เหมือนกันเลยไหม ผิวไง ผิวมันฟ้องเห็นไหม นี่นะครับนี่คือง่ายๆเลยครับ เพราะว่าวิธีการเผาไม่เหมือนกันดินไม่เหมือนกันนะครับดูครับย้อนกลับไปดูนะครับย้อนกลับไปดูนี่เห็นไหม ผิวเขาจะอ่อนกว่าเห็นไหม ยุคปลายผิวก็จะอ่อนกว่า นะเป็นสีจริงแต่ว่าอ่อนกว่านี่คือหัวใจหลักที่บอกว่าหลายคนเนี่ยมองบางทีบอกว่าเอ้ยหลวงพ่อปานก็เลยสรุปเลยเพราะนั้นเราต้องอาศัยว่าเราต้องมีพระด้วยนะพอเรามีพระเนี่ยเราเอามาเปรียบเทียบกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูยุคกลางนะครับยุคกลางนะครับเดี๋ยวผมจะแย่ยุคกลางเข้าไปด้วยนะครับต้นกลางปลายเดี๋ยวผมจะให้แย่เข้าไปนะครับทุกยุคกลางเลยนะ ครับนี่ครับยุคกลาง ยุคกลางเนี่ยนะครับจะค่อนข้างจะบอกว่า เนื้อเนี่ยดุ จริงๆนี่คือยุคกลาง ใครที่ชอบยุคต้นนะครับ อยู่ที่ 3,000 บาท ยุคกลางก็คือนี้นะครับ 2,000 บาท ยุคปลาย 1,000 บาท เราแยกราคาให้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับไม่ได้บังคับให้เช่าหาหรือมาร่วมบุญกับเรานะครับใครที่มีความพร้อมอยากจะได้ยุคต้นกลางปลายหรือยุคใดยุคหนึ่งนะครับให้แจ้งความประสงค์มาที่เบอร์โทร 0925676443 นะครับบัญชีที่ผมใช้ก็คือใหญ่ศรีภูลกับการจนะใจดีนะครับย้ำนะครับว่าไม่มีการบอกว่าฝากขายหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีนะครับคุณจะต้องติดต่อกับผมโดยตรงนะครับไม่มีที่อื่นนะครับเข้าไปที่ Facebook ผมก็คือใหญ่ ชินบัญชรเลยง่ายๆคือป้องกันเรื่องว่า หลอกให้โอนนะครับเพราะว่าวิธีการของเราก็คือเราไม่บอกหมดนะครับคุณจะต้องเป็นผู้โทรเข้ามาเท่านั้นหรือมีคนอ้างว่าอ๋อพระอาจารย์ใหญ่คือของผมเองฝากผมเอาที่ผมไม่มีนะครับเราไม่มีสาขาที่ฝากขายไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเช่านะครับเบอร์โทรติดต่อก็คือ 0925676443 แล้วก็ 0951513922 2 เบอร์นี้นะครับติดต่อมาได้นะครับหรือพิมพ์ภาษาอังกฤษกาญจนะใจดีใน Facebook ก็สามารถเข้าไปได้เราใช้อยู่แค่2เฟซนี้เป็นหลักนะครับเฟซอื่นไม่รู้บัญชีอื่นไม่รู้เบอร์โทรอื่นก็ไม่รู้ถ้าพระหลุดไปที่อื่นไม่รู้ต้องเช่าโดยตรงนะครับแล้วเขาบอกว่าการจะเช่าหาพระใครนะครับ เราต้องอิงว่า1คุณเชื่อถือหรือไม่ถ้าคุณเชื่อถือคุณเช่าได้แต่ถ้าคุณไม่เชื่อถือหรือไม่อะไรคุณก็ไปบอกเพื่อนบอกฝูงบอกพี่บอกน้องบอกป้านะว่าอย่าไปเช่าพระผมนะครับแต่ถ้ามันดีคุณก็บอกเขาว่าเช่าที่เนี่ยปลอดภัยที่สุด1มีการตรวจสอบด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ งานประกวดผมก็บอกแล้วว่ามีเครื่องตรวจด้วยนะครับของอาจารย์วิสุทธ์นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเอาไปตรวจธาตุนะครับผมแนะนำว่าองค์ละ100ตรวจนะครับอย่างน้อยเนี่ย คุณก็เช่าแบบสบายใจถูกต้องไหมถ้าคุณแบบเช่าแบบลอยๆแบบไม่รู้ไม่ได้ตรวจอย่างเงี้ยคุณก็ต้องวัดใจตัวคุณบางคน หัวหมอครับอีกซื้อถูกหวังขายห้างจบอย่างเดียวครับเพราะว่าหนึ่งห้างไม่ได้เล่นพระแบบเราห้างยึดอะไรเป็นหลักผมไม่รู้แต่เรายึดทางหลักวิทยาศาสตร์เป็นหลักเราเชื่อวิทยาศาสตร์เราไม่ได้เชื่อคนกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มั่นใจว่าวิทยาศาสตร์ตอบโจทย์คุณได้คุณเช่าแบบของผมเนี่ยคือวิทยาศาสตร์แน่นอนนะครับเพราะว่าเราทำ YouTube เราไม่ได้แหกตาใครเราทำ YouTube เพื่อเผยแพร่เราทำ YouTube เพื่อ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับ FC ครูอาจารย์ นะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ใหญ่เจอกันวันที่
28 กันยายนนะครับ
28 กันยายนนะครับวันนี้เราทำคลิปวันที่16 สิงหา
หวยออกหวยออก
ถ้าใครดูคลิปนี้วันที่16 สิงหาปี 2569 ไม่ได้แล้วนะครับราคาพานี้
เกินครับราคานี้เป็นราคาร่วมบุญนะครับไม่ใช่เป็นราคาอะไรเลยคือใครอยากจะร่วมบุญกับเราที่จะสร้างสมเด็จทวดโตเนี่ยก็เรียนเชิญได้ครับ
ครับ นี่นะครับขอบคุณพี่ใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับผม